สวัสดีครับ ผมมาที่นี่แล้ว ผมอิ่มเอิบใจ เพราะมาอยู่ในแวดวงของคนที่ทำดี และยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นอย่างหมอเขียวว่าเลยครับ ผมมาครั้งนี้จะมาในสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็จะมาชี้แจงให้กับบรรดาพวกเราพี่น้องทั้งหลาย และผู้ที่ชมทางบ้าน ให้ทราบว่าเรื่องที่รัฐบาลจะมีการสร้าง Entertainment Complex เป็นเรื่องที่คนทั้งหลายเขาวิตกกังวล ทั้งแวดวงของครูบาอาจารย์ ทั้งแวดวงของคนทั้งหลาย แต่ในฐานะที่ผมอยู่ในแวดวงของครูบาอาจารย์ และมีสมาคมที่เรียกว่าพฤทธาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น บุคคลที่จะมาเป็นสมาชิกในสมาคมนั้น จะต้องเป็นผู้ที่เกษียณหรือลาออกจากการเป็นอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลที่ต้องการที่จะทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน คนที่จะเป็นครูให้กับเด็กไทยทั่วราชอาณาจักร คณะกรรมการมีอยู่ 25 คนรวมทั้งนายกสมาคม ผมได้รับขอร้องว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญยิ่งของอนาคตของประเทศชาติ จะต้องออกมาร่วมกับสังคมที่เขาทำในสิ่งที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องและถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นบุคคลที่ล้าหลังมองไม่เห็นอนาคตที่จะได้มาจากเงินบ่อนการพนัน เพราะฉะนั้นจึงได้ขอร้องว่าหน้าที่จะมีแถลงการออกมา ด้วยเหตุนี้กรรมการสมาคมจึงมีมติออกเป็นแถลงการดังที่ผมจะอ่านให้ทุกท่านรวมทั้งรัฐบาลได้รู้ไว้ สมาคมพฤทธาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่อง คัดค้าน Entertainment Complex ที่มีบ่อน คาสิโน และ แฝงการพนันออนไลน์ แถลงการฉบับที่1 8 เมษายน 2568 เหตุที่ต้องออก 8 เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการที่จะให้ กรรมการทั้งหลายเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะ สมาคมพฤทธาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งขึ้น เพื่อทำประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติ ปราศจากการเมือง ปราศจากการเมืองแต่ต้องออกมา เป็นหลักสำคัญที่คณะกรรมการบริหารสมาคมทุกชุด ได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตลอดเวลา การที่รัฐบาลมีมติสร้าง Entertainment Complex ที่มีการ เปิดบ่อนคาสิโน และพ่วงด้วยการพนันออนไลน์ เพื่อต้องการรายได้ให้กับรัฐบาล ใช้บริหารประเทศขอโทษด้วยนะเพราะแว่นผมหัก อ่านยากนะฮะ ทั้งที่ทราบกันดีว่าการพนันมีผลให้ประชาชน ยากจนเพิ่มขึ้น ผู้คนจำนวนมากต้องหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาเป็นหนี้เป็นสิน ครอบครัวแตกแยก มีความทุกข์เพิ่มขึ้น อาชญากรรมเพิ่มขึ้น หลายหลายคนต้องฆ่าตัวตาย ไม่เว้นแม้กระทั่งเยาวชนนักเรียน ที่เล่นพนันออนไลน์ เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวหมดอนาคต บางรายต้องฆ่าตัวตายยังความเศร้าโศก เสียใจ ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องปรากฏต่อสังคมตามสื่อต่างๆให้เห็นปรากฏเป็นประจำจะเห็นได้ว่าบ่อนคาสิโนสร้างความทุกข์ให้แก่คนในชาติ ทั้งผู้เล่น และผู้ที่มิได้เล่น เพราะสังคมจะเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้น เป็นผลเสียหายร้ายแรงต่อประเทศชาติ ที่สำคัญประการหนึ่งคือ นักการเมือง ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ที่มีรายได้อย่างผิดกฎหมาย สามารถใช้บ่อนการพนันเป็นแหล่งฟอกเงินรายได้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น ส่งผลให้นานาอารยประเทศหมดความเชื่อมั่นต่อประเทศไทย เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ส่งผลให้ประเทศล้าหลัง ถึงขั้นล่มสลายได้ในที่สุด ทางสมาคมพฤทธาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอคัดค้านการสร้าง Entertainment Complex ที่มีบ่อนคาสิโน และแฝงด้วยการพนันออนไลน์ ที่มีการรวบรัดเร่งรีบ พิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภา โดยเลื่อนขึ้นเป็นวาระพิจารณาก่อนวาระพิจารณาเรื่องแผ่นดินไหวเสียด้วยซ้ำสร้างความเสียหาย ซึ่งเรื่องแผ่นดินไหวสร้างความเสียหายและเสียชีวิตของจำนวนคนมากมาย และยังมีที่ติดอยู่ในซากตึกที่ถล่มตึกนั้นก็คือตึกของราชการคือตึกสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สร้างความทุกข์และกังวลใจต่อประชาชน รวมถึงความเสื่อมศรัทธาของต่างประเทศที่มีต่อประเทศไทย จึงต้องออกแถลงการฉบับที่หนึ่งออกมาโดยรวบรัดไม่ได้อธิบายเยินเยอะเพราะผู้คนทั้งหลายได้รับความรู้จากเวทีเหล่านี้ เวทีนี้และสื่อทั้งหลายแล้ว ความรู้เพิ่มมากอย่างที่หมอเขียวว่าไว้ แต่เหตุไฉนผู้มีอำนาจถึงยังไม่ล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ นี่ประเด็นที่หนึ่งที่ผมจะมาทำหน้าที่นายกสมาคมทั้งนะเพื่อที่จะบอกให้สังคมทั้งหลายรับรู้ จริงๆแล้วสมาคมอีกจำนวนมากที่เขาอยากจะออกมา แต่ตอนนี้เขาอาจจะเห็นว่าเรากำลังได้ชัยชนะ แต่ยังไม่เด็ดขาดนะครับ ยังไม่เด็ดขาด อีกประการหนึ่ง เนื่องจากว่าถ้าเป็นรูปสมาคมการจะออกแถลงการต้องได้มติจาก ที่ประชุมจึงเป็นการลำบากในการที่จะรวบรัดเพื่อที่จะให้ได้มติเพราะการเรียกประชุมก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ ประเด็นที่หนึ่งผมได้ทำหน้าที่ไปแล้วประเด็นที่สอง ผมจะมาในฐานะส่วนตัว ก็อยากจะกราบเรียนที่แห่งนี้ว่า เราถูก คนที่ อยากได้ Entertainment Complex ที่แฝงไว้ด้วยบ่อนคาสิโน ให้เกิดในประเทศไทย จะด้วยกิเลส หรือด้วย คิดที่จะหาเงิน ให้ง่ายที่สุด และสามารถที่จะ หลอกประชาชน และสามารถที่จะโน้มน้าวประชาชน และสามารถที่จะรวบรัดเพื่อให้เกิด สิ่งเหล่านี้ผ่านไปโดยเร็ว อย่างเช่นที่เคยกระทำมา เพราะฉะนั้นเขาจึงกล่าวว่า บ่อนคาสิโนนั้น มันมีรายได้มหาศาล จะสามารถเอามาบริหารประเทศ ผมอยากจะกราบเรียนว่า สิ่งที่คุณอ้างว่ามันเป็นสิ่งดีในต่างประเทศเขาทำแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนที่นี่ เขารู้ว่า จะไปลอกเลียนแบบสิ่งดีที่เกิดประโยชน์ในต่างประเทศมาใช้กับประเทศไทย ที่มี นักการเมือง ที่มี พ่อค้าประชาชน ที่มี ผู้มีอำนาจ ที่มี คณะรัฐมนตรี เช่นที่ผ่านมา ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่เกิดประโยชน์กับต่างประเทศมาใช้ในประเทศไทยได้เพราะคุณสมบัติของบุคคลเหล่านั้นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นคุณจะไปเอาความดีตรงโน้นมาบอกมาใช้ที่นี่แต่คุณลืมนึกไปว่าพฤติกรรมของคุณที่เคยทำมาเป็นเช่นไร คนที่จะรวยนั้นเนี่ย จริงๆแล้วนี่มีแต่เจ้าของบ่อนเท่านั้นที่รวย ความรวยนั้นเอามาจากไหนจากผู้ที่เข้าไปเล่นในบ่อนการพนัน แล้วเงินที่เจ้าของบ่อนรวยมานั้นเนี่ย ก็เอามาจากความยากจนข้นแค้นที่จะต้องเพิ่มคนจนขึ้นมา จากการไปเสียพนัน และคนที่ได้เป็นเจ้าของบ่อนนั้น พฤติกรรมของคุณ คุณเต็มใจที่จะเสียภาษีแบบที่คุณบอกว่าจะได้ภาษีจากบ่อนคาสิโนเช่นนั้นน่ะ คุณมาหลอกประชาชน มาหลอกคนที่นี่ไม่ได้เพราะคนที่นี่เขารู้พฤติกรรมของ คุณครับ และเจ้าของบ่อน คุณเองนี่เต็มใจที่จะเสียภาษีไหม คุณอาศัยช่องว่างจากข้าราชการที่มีหน้าที่ แล้วข้าราชการผู้มีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทย เขา แบมือขอ คมคูขอ จากเจ้าของบ่อนหรือไม่ ที่นี่เขารู้ ที่นี่เขารู้ เพราะ มันเกิดความผิดติดคุกมาก็มากแล้วครับในประเทศไทย และยังเห็นอีกว่าเจ้าของบ่อนนั้น จะเลี่ยงภาษีที่ว่าจะเสียได้เต็ม เห็นชัดๆอยู่ คนมีอำนาจ เสียภาษี การโอนหุ้นกันถูกต้องหรือไม่ครับ หลีกเลี่ยงหรือไม่ครับ หลีกเลี่ยงชนิดที่ ตายแล้ว ก็ยังไม่สามารถจะเก็บได้ครับแล้วอย่างนี้รัฐบาลจะมีรายได้ ตามที่คุณโม้ไว้ได้อย่างไรคนที่นี่รู้ว่ามันไม่มีทางมันไม่มีทางเพราะพวกคุณมันขี้โกงโกงทั้งโคตร ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมคิดว่าผมจะรวบรัดเวลาเนื่องจากว่าสุขภาพของผมก็ไม่ดีผม ไม่ได้มาเยี่ยมคนดีๆที่นี่ แต่ผมมาแล้วผมมีความสุข มีความสุขเพราะคนดีมีเพิ่มขึ้นแต่ไอ้คนชั่วมันก็ยิ่งมีมากขึ้นเหมือนกันครับ ขอบคุณครับขอให้ประสบชัยชนะอย่างหมอเขียวว่าคนที่มันให้ร้ายป้ายสีเราหาว่าเราไปเที่ยวเอาทำไมไม่ไปเอาจากบ่อนผิดกฎหมายไอ้นั่นมันบ้าอย่าไปฟังมันครับมันบ้าแล้วขอบคุณครับ